สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พันต้นครับผมแล้วก็สวัสดีอาจารย์ที่เขามาเบิ่งคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ คลิปนี้พิเศษได้จักหน่อยครับพี่น้อง เป็น คลิปแรกที่เอาเจ้าพาราออกมาครับผมภาคสองครับพี่น้องนี่ครับเจ้าพารา การสิเป็นจังใดสิขันคือเก่าบ่สิเฮ็ดคือเก่าบ่ครับผม ภาคสองเพิ่นครับมื้อนี้ อยู่บ้านก็ยังบ่ได้เต็มร้อยปานใดครับผมก็ขันๆบ่นั่นปานใดครับผมแต่ว่าเช็คยากครับเป็นนกที่บ่ค่อยขันบ้านอยู่แล้วล่ะ บ่รู้ว่า อยู่ป่าสิเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะ ก็สภาพไม้ครับผม สภาพไม้ก็เป็นนี่ครับอ่างน้ำพานครับผม นี่ครับผมตลาดป่าครับพี่น้องติดทางดำเลยไกลๆเลยครับรถแล่นสวนไปสวนมานี่ครับผมนี่สายไฟฟ้า แรงสูง ก็สิว่าสิใส่แถวนี่แหละครับผมก็ล่องอ่าก็จากต้นเนื่องจากคลิปที่แล้วครับผมที่เอาเจ้าอ่า เจ้าบุญค่ำมาครับผมพี่น้องเจ้าบุญค่ำนี่บ่เฮ็ดครับนกปลาเขาหรอก วันนี้ผมก็เลยเอาเจ้าพารามาล่องเบิ่งครับสิเป็นจังใด สิคันให้บ่คือจังใดครับผมล่องเบิ่งเจ้าพารามาล่องเบิ่งครับ นี่ใส่ขึ้นต้นจานนี่ครับเจ้าบุญค่ำผมใส่ต้นนั้นนะครับต้นต้นท่อนครับพี่น้องกัน อยู่ไกลนี่ ล่องเบิ่ง คือจังใดคือใส่ต้นท่อนต้นเก่าบ่ ลองเบิ่งครับพี่น้อง หาเบิ่งงาใส่งาหยังก่อนน้ำมันนี่แหละ นกปลากับคันอยู่พูดไกลครับผม นกแถวนี้ครับผมมีเงียบแล้ว ลองเบิ่งครับเอาใส่ขึ้นเบิ่งงาน้ำงาน้ำมันนี่แหละ เอาไปลุ้นน้ำกันครับผมเจ้าพระราชสิขันให้ว่าเท่านั้นแหละครับมื้อนี้สำคัญที่สุดครับผม ว้าย ขันอยู่ครับพี่น้องขันอยู่ครับ หลังจากใช้เวลาตั้งหลักอยู่พอสมควรครับพี่น้องแล้วก็ ขันอยู่ครับ เจ้าพระราชอยู่ฝั่งขวานะครับของจอครับพี่น้องข้างล่างต่ำๆจังหน่อยครับ ขันให้อยู่ครับขันให้อยู่ นี่ครับผมใส่นกกระไดพี่น้อง ก็ นกป่าบ่สนใจนะครับไม้นี่ อู้นะครับผมใส่พุ่นนะครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีเด็กหน่อยเพิ่นสิเข้ามานั่งเล่นศาลานี่ครับผม ก็เลย สิย้ายครับผมเดี๋ยวพาย้ายเบิ่งก็เบิ่งครับพี่น้อง ย้ายไปไม้ไม้ลองเบิ่งว่าสิขันบ่ไม้นี่ขันดีครับขันโยนดีอยู่ขันโยนหาดีแต่ว่า ปัญหาคือนกป่าบ่เข้ามาแล้วก็ล่มแห้งครับผมเอาเดี๋ยวผมจะพาย้ายไม้ครับผมพี่น้อง ย้ายไม้อีกไม้ครับพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ ก็ ยับออกจากหมองเก่ามาประมาณสองกิโลครับผม เขามาในเขตตำบลนาศาสตร์แล้วครับบางหันอยู่ตำบลสังค้อมครับผม นี่ครับสภาพไม้ก็เป็นโคกเป็นป่าอยู่ครับผมให้หน้า เป็นเลี้ยงง่วยครับผม ละเลี้ยงง่วยนี่ ว่าจะใส่เลาะนี่แหละครับพี่น้องนี่ครับนี่ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละ สนกปลาไม่ได้ขันจักคนจักขวนตัวอยู่ด้วยครับ ยังเงียบอยู่ หามึงเลาะมึง ใส่ต้นไหนดี เอาเดี๋ยวผมหาต้นไทรก่อนครับพี่น้อง ที่พาไปตั้งกล้องพุ่นแล้วครับรีอยู่หุ่นมองรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ เดี๋ยวหาเบิ่งมองก่อน นกปลาตีตะไลออมหัวออมหางนะครับตอนนี้พี่น้อง แต่ยังไม่ยอมมีตัวใดเข้าไปร่วมอยู่ ไล่ตีกันอยู่ครับคู่กากาแต่ว่าบ่มีตัวใดเข้าไปใกล้เจ้าพาราเลย นกป่ายังบ่ยอมเข้ารวมเจ้าพาราเลยครับพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดดีครับมื้อนี้ น่าจะคืนฟอร์มแล้วล่ะครับผมพี่น้อง ก็รอตั้งแต่สดขึ้นกว่านี้จักหน่อยครับผม ตอนนี้เฮ็ดคอยเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยอดเฮ็ดหยังเป็นเบิดแล้วครับตอนนี้ ค่าลมก็ปล่อยแล้ว นกป่ายังบ่สนใจอยู่ครับ ตอนนี้มีนกป่าบินเข้ามารวมแล้วนะครับพี่น้อง อยู่ปลายเลยครับผม ยังอยู่สูงอยู่ เจ้าพารากำลังคอยออดเอาอยู่ครับผม คอยดึงคอยหยอดเอาอยู่ นกป่ายังอยู่ไปปลายมันครับผม บ่รู้สิยอมลงมาบ่เด้อ แต่ว่าก็เถียงอยู่ครับผมเถียงห่างๆ เสียงนกป่าครับผมแต่ว่าห่างๆครับ แล้วก็บ่ขยับตัวพร้อมครับพี่น้อง ขึ้นอยู่ปลายๆเลย เสียงนกคู่ครับผมพี่น้องบ่แน่ใจ นก เจ้าพารากับ นกไม่ตัวนึงเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว อยู่ตรงหัวเจ้าพาราครับผม เห็นไหมพี่น้อง โอ้ยไปไล่ตีทั้งหัวผมมาดิสูงสูงเหมือนพี่น้อง พากันไล่ตีกันออกนั่นแล้ว ว้าย พี่ครับนกป่า พี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้ย เขาโอ้ยไล่กันออกทั้งสองตัว เป็นสั้น ว้าย เขาไปตัวนึงครับตัวอีกตัวนึงเขาไปตีมันได้ไหม โอ้ยขั้นพวกเขากับพวกเขาน้ำกันพี่น้อง ตัวนึงบินเขาไปคู่ใส่เจ้าพารา นกอีกตัวนึงบินเข้าไปเลยครับผมเขาไปไล่ตีออกมาเลย คือเป็นสัน โอ้ย ก็แล้วท่านลำบากนี่ โอ้ย ขั้นบ่เขากับบ่เขาจักตัวครับพี่น้องขั้นตัวนึงเขาเขาน้ำกัน โอ้ยโอ้ย อืมเวลาคู่แล้วครับผมวันนี้หยอดแล้ว โอ้นกปลาตัวนี้มีขัดครับผมมีขัดมีหนุนนะพี่น้อง น่าสิมีนกปลายังอยู่กับเจ้าพาราอยู่ครับผมได้ยินเสียงคู่อยู่ครับพี่น้องเจ้าพารากับคู่ไหมครับ นี่ ผมก็บ่เห็น อยู่ข้างต้นไม้อยู่บ่ยังอยู่ข้างต้นไม้ บ่แม่นอีหลีครับพี่น้อง นกปลาอยู่นะครับผม นั่นๆไต่ง่วมๆอยู่นะครับพี่น้อง งาทั้งเจ้าพาราขึ้นไปงาเดียวนะครับผม โอ้ยวายอยู่ นั่นๆนกปลายังอยู่อยู่ครับผม นั่นครับนกปลาพี่น้องอยู่งาเทิงเจ้าพาราขึ้นไปงานึงนะครับผมนั่นใส่ขนอยู่ นั่น โอ้ย โอ้ย สงสัยเป็นตัวเมียครับตัวนี้นกปลาตัวนี้พี่น้องบ่เข้ามาบ่สู้บ่หยังมานั่งใส่ขนเล่นเซ้ยอยู่ครับผม ย่างกลับไปกลับมารอเจ้า พารา จักเรียกจักคู่อยู่ครับแล้วก็เศร้าแล้วตอนนี้เงียบแล้ว ก็ไล่ออกแล้วครับพี่น้องเอาลงละ แต่คงสิบ่มีหยังแล้วล่ะครับพี่น้อง เบิ่งจากอาการแล้ว นกป่าก็คงสิบ่นั่นหรอกครับผมเข้าไป ตากแดดเล่นซื่อๆ ครับเจ้าพาราก็สุดแต่สิเฮ็ดแล้วครับพี่น้องจักเรียกจักคู่จักหยังแล้ว นกป่านั่งเฝ้าอยู่ก็ขันอยู่นั่นล่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับพี่น้องที่เจ้าพารากลับมาเล่นได้คือเก่า ตอนนี้ผมก็ให้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมการเล่น ก็ยัง ถือว่ายังบ่ทันได้เต็มร้อยปานใดครับผมพี่น้องยังบ่ได้ขึ้นครับ แต่ว่าก็ เป็นเรื่องที่ดีครับผมก็สิได้มีกำลังหลักกำลังเสริมแล้วครับบาดนี้ อ๋อ โอ้ยตีทะไลขวมอีกแล้วไก่แล้วครับพี่น้อง ขามนาขามตายแล้ว ตีเจิดไปเจิดมาอยู่ครับนกป่าก็ได้บ่ยอมเขาร่วม ตัวที่เถียงเลยครับนี่ ก็ถือว่า ก็น่าจะเป็นกำลังหลักได้ในเร็วๆนี้แหละครับพี่น้องน่าจะได้ออกเต็มระบบเร็วๆนี้แหละ หลังจากที่พักเพิ่นไปสองเดือนครับมดแดงเจาะเกือบตายพี่น้อง เกือบตาย เกือบเอาบ่คืน ตาเกือบบอด ก็บ่ขันไปโดนเติบแล้วครับบ่ยอมขันบ่ยอมบ่ยอมสู่นกเลย ก็เพิ่ง มันได้ยินเสียงขันประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับพี่น้องก็เลยพาออกมาเบิ่ง ก็ถือว่าโอเคครับผมวงนอกดีวงในก็ ถือว่ายังบ่ปานใดครับวงในก็ได้ ก็นึกว่าสิบ่เล่นพุ่นละ ก็ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับแถวบ้านพรานต้นนี่ครับผมพี่น้องหนาวเลยครับผมช่วงนี้ ลมแห้งครับผม การใส่นกก็ต้องระมัดระวังด้วยครับพี่น้องก็แนะนำมือใหม่ครับผม ก็จะพยายามใส่สูงแล้วก็งาน้อยครับ มีโอกาสที่หนึ่งแหละครับนกจะตกต้นไม้ สองเนี่ยไม้สาวผ้าหลุดครับผมพี่น้อง ไม้สาวหักครับมีโอกาสหักสูงครับเพราะว่าลมแห้ง ก็พยายามใส่ต่ำๆไปจักหน่อยครับพี่น้องใส่ต่ำๆใส่บังๆลมครับผม หลังต้นไม้หลังลม สิเป็นการดีครับพี่น้องอันนี้ก็คือแนะนำเนาะครับเนาะสำหรับที่เป็นผู้ที่ชำนาญและเป็นอาจารย์ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่าผ่านๆไปครับผมฟังผ่านๆไป แนะนำมือใหม่เนาะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับผม เอฟ ซี พรานต้นก็ ดูแลสุขภาพครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง ครับ ดูแลสุขภาพ มี อากาศเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดครับผมพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยเถอะครับเด้อ ด้วยความเป็นห่วงครับผม เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิบ่มีหยังแล้วครับผมก็คือเก่าแหละครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งไว้นะครับผม สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของพรานต้นเนาะครับเนาะ ก็ส่งสิไปเอาลงแล้วครับผมไปไล่ออก ส่งบ่คือดอก ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับผมเดี๋ยวเอาไว้ไว้นี่ก็สิมาแก้แค้นเพิ่นอยู่นะครับผม อาจสิใส่บ่ถึกต้นห่วงเพิ่นก็ได้ นกป่าตีตะไลอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่บ่ยอมเขาร่วม ครับผมเอาโอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ